อาหารเที่ยงมื้อนี้เนาะ
ม่วนใส่แน่
โอ้ย แต่ยังกินสมหญิงคือกินเป็นตาแซ่บแท้
พอดีกำลังกินลาบปลาดุก
อืม
อืม
เอ้ย ช่วงนี้กินปลาหลาย
ลาบปลาดุก
อือหือ
<laughs> ช่วงนี้กินปลาหลายนะสมหญิง <laughs> ปกติสมหญิงบ่ได้มักกินเฮ้อเป็นหยัง
กิน กินแล้วมันสิ้นอืม
มันมีนอน
<laughs> เพิ่นเอา <laughs> แม่เฒ่าถูกใจหลาย <laughs> แต่ลูกเขยกิน ลูกเขยกินกัดถูกหนอนทันทีอันแม่เฒ่าสิเป็นห่วงเอ้าเป็นจั่งใดหัว เสียงหัวสะใจ
มันมีนอนข้างในอ่ะ
มันมีหนอนวะ
ธรรมชาติ มันธรรมชาติ
ไม่ได้ฉีดยาเนาะ
อืม
<laughs> ของธรรมชาติ
กัดไหมกัดไหมเบิ่งหน่วย
อืม
กัดไหมกัดไหม
ไหมว่ามีหู
อืม
มันกินเกลี้ยง
อืม
แต่กี้บ่มักกินอั่น
ลาบปลาดุก
แต่กี้บ่มักกินปลาเดะสมหญิงค่ะ
อีหลีเนี่ยแต่ว่าทำไมไม่ได้ก็เวลา
ตั้งแต่ได้เมียอีสานนี่กินปลาซุมื้อ
ซูมือค่ะ
อืม ป่นปลา
ต้มปลาต้มปลาเอ่อทอดปลาอันนี้ปลาอันนั้นปลา
<laughs>
ผักนอกว่าเนี่ย
กินอยู่บ่ผักนอก
ผักนอกเนี่ยผักนอกม่วนมันด้วย
อ่ะเอาผักนอกไปนำ เอา
มันหอมเด้ผักนอก
อืมล้างแล้ว
โอ้
แม่ล้าง
ย
สามสี่น้ำห้าน้ำเถอะนะ
พู้นน่ะ แม่เฒ่าเจ้านั่นเตรียมให้
อืม
ให้เจ้าซุแนวสมหญิง
ขอบคุณหลายๆ
เออ
กรอบกรอบ
โอ้ยพัดเสร็จนะมันอร่อยมากแม่
อืม
อ้าวก็
รสชาติมันพอดีเลยอะ
ก็แม่นเนาะนี่ผัดเส้นอีสานเลยเดะ
ภาษาอีสาน
อืม
อยู่กรุงเทพบ่มีขาย มีขายก็บ่รสชาติแบบนี้เดะสมหญิงอืม
อืมรสชาติไม่เป็นแบบนี้นะเคยกินแล้วนะ
อืม
เออ
ไม่แบบนี้อ่ะ
ผัดเส้นอีสานต้องรสชาตินี้
อืม
พู้นน่ะ <laughs> คันว่าแซ่บก็สิสิกินคำใหญ่หลาย
ถั่วงอก
แซ่บบ่สมหญิง
อื
อืม
ม
อาหารอีสานนี่มักหลาย
อืมอืม
บ่มักก็เฮ็ดจั่งใดบ่มักก็ต้องกินเนาะแม่เนาะ
อืม
บ่มักก็ต้องกิน บ่มี บ่มีแฮมเบอร์เกอร์ให้กินดอก
อืมอืมอืมอร่อยมาก
อะก็อร่อยไง
อืม
ก็ผัดเส้นอร่อยเนาะ
มันจริงๆอันนี้ไม่ทำเองเหรอ
ไม่
ไม่ซื้อมา
ซื้อมา
เนาะ
แม่ทำเองทีไรมันก็ติดกันเป็นก้อนไม่รู้เขามีวิธีผัดยังไง
มีทุกวันแต่ว่ามันเป็นก้อนเขาทำแบบไหนแล้ว
ไม่ปกติเวลาที่เราซื้อมาไม่ใช่รสชาติเป็นแบบนี้นะ
อืม ใช่
อืม
ผัดเส้นแบบนี้นะ ต้องจักเขาเจ้าผัดจั่งใดมันแฮ่งเป็นรสชาตินี้
อืม
แล้วก็แบบว่าเส้นบ่ติดกันอืม
หลายเจ้า นะเจ้านี้ก็
แต่ว่าแซ่บ
จริงๆนะ
เจ้านี้ก็อย่างนี้แหละตลอด
จะปกติเวลาที่ซื้ออาหารจากข้างนอกไม่ได้รสชาติดีขนาดนี้นะ
อืมอืม
อันนี้ครั้งแรกอ่ะ
แซ่บอีหลีบ่
อืมอร่อยเลย
กินกับตำบักหุ่งนี่แฮ่งคักสมหญิงเอ๊ยอืม
อืมเนาะเนาะ อืม
เออเดี๋ยวมื้ออื่นซื้อมาให้กินตำบักหุ่ง
อืม
ใช่
มื้อซื้อมาจักสองถุง
อืม
โอ้แสดงว่า
อืม
แซ่บ <laughs> โอ๊ยเนาะแซ่บอีหลี
โอ้ยแซ่บอีหลีเนาะ
อืม
อืม
เพิ่น
ถั่วงอกกินเข้าไป
ลูกก็ อั่น ลูกเขยก็กินเป็นตาแซ่บ แม่เฒ่าก็นั่งเบิ่ง <laughs> นั่งดูความอุดมสมบูรณ์ของลูก
เฮ้ยเดี๋ยวมันก็แซ่บเนาะ
อืม แซ่บแซ่บซุแนว ลาบปลาดุกแซ่บบ่
ใช่มันก็แซ่บอันนี้แม่ซื้อมาแล้วทำเอง
อืม
แม่ทำเอง
ว่าแล้ว
ลาบปลาดุกแม่ทำเอง
เพราะปกติเวลาที่ซื้ออาหารข้างนอกแล้วไม่เคยแซ่บแล้วจริงๆอันนี้ครั้งแรกก็จะกินอันเนี้ย
อืม อืม กินกิน
อืม
แม่ทำเอง
กิน
อืม
อืม กินแล้วสิได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ด
อืม
ก็เฮ็ดจัง
งาน
เนาะ
ไดมันจังมัน
แดดก็ร้อนร้อนสมหญิงเอ๊ย
โอ้โหอากาศโคตรหอมเลยเนาะแม่เนาะ
นั่น
นั่นมันอยู่ในนั้น
หือ หือ
ไม่อยู่ในลำโพงอ่ะ
อยู่ในรองเท้าหรือเปล่าไม่รู้
มันค้างมาอยู่ในลำโพง
<laughs> เสียงหยังล่ะ เสียงหยังน้อบัดนี้
หืม
เสียงเขียดเขียดอีโม่
เสียงหยัง <laughs>
อืม
<chuckles> เอ้ย กินเป็นตาแซ่บเนาะสมหญิงเอ้ย
เขียดอีโม่มาดู
มันก็แซ่บเนาะ
กินหยังก็กินเป็นตาแซ่บโพด
อืม
อืม
เอิ้นเขียดอีโม่ด้วย
เอาอาหารอีสานแลกกับพิซซานี่ เอาบ่
โอ้ยไม่สิบมาว่าเลยหนึ่งกินพิซซ่าไม่เอียง
เออ อืม บ่ได้มักว่าติ
บ่มีโปรตีนบ่มีเอียงเลย
เออ เออ
มีแต่คาร์โบไฮเดรตทำให้อ้วนขึ้นน่ะ
เออ สู้อาหารอีสานบ่ได้
อืมอาหารอีสานมันก็แซ่บแล้วหุบปากไปเลย
อืม <chuckles>
<laughs> อาหารอีสานมันก็คงแซ่บแล้วเนี่ยคนอะไรนะไก่ย่าง
อืม อิหยังหั้นในถุงหั้น เออ ปิ้งไก่ ปิ้งไก่อยู่กรุงเทพก็บ่มีเด้อรสชาตินี่
อืม นี่เลยเด็ใช่
อีหลี เนาะแม่เนาะ
แม่นบ่มี
อืม มันรสชาติมันแซ่บมากเลยแม่อาหารที่เนี่ย
อืม มันมันแปลกอีหลีอาหารที่ อั่น ที่เฮ็ดอยู่บ้านเรานะ อีหลีเดะ อันนี้เรื่องจริงเดะแม่
นี่ดิ
อืม
คือตำบักหุ่งน่ะกินอยู่บ้าน
อาหาร
กินอยู่กรุงเทพก็บ่คือ
แซ่บ กินที่บ้านแซ่บ
อีหลี
ป่นปลาเฮ็ดเองอยู่กรุงเทพก็บ่คือกินอยู่นี่
ใช่ ไม่รู้ทำไมมันก็แม่เอา
โอ๊ยเว้าแล้วน้ำลายแตก
เออถ้าขนาดดูดิขนาดข้าวเหนียวยังรสชาติไม่เหมือนกันอยู่นะแม่อีหลี
อั่น ซื้ออาหารอีสานให้สมหญิงกินอยู่กรุงเทพ สมหญิงก็บ่ค่อยสะออนปานใดเลาว่าบ่แซ่บ
อืม
แต่ว่ามา มาอยู่นี่ว่าแซ่บหลาย
มีมีร้านอาหารที่ดีนะแต่ว่าไม่ใช่แซ่บขนาดนั้น
มันก็สิเป็น
ดีก็ดีกว่าอันอื่นอ่ะร้านอื่นอ่ะ
มันก็สิเป็นอีสานแบบคือจั่งใดก็บ่แม่นอีสาน มันก็สิเป็นคือไทยไทยอยู่เนาะ
ใช่ ใช่
แต่ว่า
แล้วก็มันมีรสชาติหวานๆนะเนี่ย
อืม
ไม่ได้รสชาติไม่ได้รสชาติบ้านนอกแบบเนี้ยที่เวลาที่กินแล้วเข้าไปก็สดชื่นเลยนะว่า
อืม
ปกติผมชอบอาหารกินบ้านนอกแม่
เออ
เวลาที่เป็นแบบบ้านนอกนะ
<chuckles> แม่นั่งฟัง
อืมก็จริงๆอ่ะเวลาที่เรากินอาหารบ้านนอกใช่ไหมเอาเอาเอานี้ดีกว่าเวลาที่ตัวเองอยากกินอยากกินพาสต้าก็จะไปร้านอาหารอิตาลี
อืม
เวลาอยากกินพิซซ่า
อืม
ก็จะไปร้านฝรั่งเศส
เออ
ใช่ไหมเป็นเป็นโคโคตรมันอ่ะ
อืม
โคตรพ่อโคตรแม่มันอ่ะไปกินแล้วก็ได้รสชาติอะนะ
เออ <chuckles>
เวลาที่อยากกินอาหารอีสานอะไปกินที่กรุงเทพมันไม่ได้เข้าใจปะ
อืม
บ่แซ่บ
เออ
ใช่ก็ต้องอยู่ที่อีสานนี่ก็ต้องอยู่ที่บ้านนอกดิเวลาที่เขาตำมา
เออ อ้าว <chuckles>
อะไรนะ
ทีนี้เพื่อนคนที่อยู่ที่กรุงเทพอยากกินอาหารอีสานต้องขับรถมากินนี่
ถูกต้องเพราะว่ารสชาตินะแม่
<laughs>
รสชาติก็ต้องบ้านนอกไง
อืม
อย่างเช่นปลาลาถ้าเป็นปลาลาปลาร้าถ้าเป็นปลาร้าไม่ปลาร้าธรรมดาก็ไม่ไม่หอมมาให้เวลาเวลาที่แม่ทำอ่ะมันหอมมากเลยอ่ะ
ปลาร้า อืม ๆ อืมปลาร้าอยู่กรุงเทพเป็นตัวก็ไม่กล้ากินอืม
ใช่ ใช่ไม่กล้าไม่กล้ากินเลยจริงๆแต่ว่าของแม่ของแม่ทำมันนะ
ไม่รู้เขามาจากไหน
ชอบอีหยัง
เออ
ปลาร้าน่ะ
ไม่รู้เขาเอามาจากไหน
อืม
ทำจากอะไร
อยู่กรุงเทพ
ไม่รู้เหมือนกันนะใช่ไม่ใช่แค่ปลาร้านะแม่ขนาดข้าวเหนียวของเขาไม่หอมอ่ะ
อุ๊ย แม่เอ๊ย
ใช่
ลูกเขยเจ้าปากหวานแบบนี้เป็นตาเฮ็ดให้กินซุมื้อเนาะแนว
เออ
เออ
กินหั้น
เออ
ปากหวาน ปากหวาน
เออ
ปากปากหวานอยากกิน
อืม ปากหวานอยากปากหวานให้แม่เฮ็ดให้กิน
เออ
เออ
เออเห็นไหมแม่เห็นซูมือซูมือเนาะ
<laughs>
<laughs> มันก็แซ่บเนาะ
มาอยู่บ้านนี่ล่ะสมหญิงอ้วนอยู่กรุงเทพจ่อยบ่ได้กินข้าว
อืม อืมคุณใช่ไหมไม่น่ากินเลยแล้วจะกินอะไร
อืม อืม
หืม
เนาะ
อาหารอิหร่านก็แพงใช่ปะกินวันละสองกินสองคนนะแม่อาหารอิหร่านเป็นพันนะ
อืม อืม
ใครจะไหว
แพงมาก
เนาะ
อืม
บ่ไหวแล้ว
อืม
อยู่
อาหารอีสานก็กินแล้วก็รสชาติไม่ไม่มันไม่ได้อ่ะเอากินอะไรอ่ะกินข้าวต้มเหรอกินข้าวต้มทุกวันมันไม่ได้
อร่อย อืม เออเออ กินก็เบื่อ เออกินข้าวบ่ลงก็เบื่ออือ
เออกินอาหารฝรั่งเนาะอาหารฝรั่งก็ไม่มีรสชาติมีเอียงอ่ะไม่มีรสชาติเลย
เออ อืม โอ๊ย
เนาะเนาะ ใช่ไหมเนาะ
เออเออมีแม่สองคนแล้ว
อืม
มีแม่สามคนแล้วซุมื้อนี้
ใช่ เอ้ยเดี๋ยว
<laughs> แซ่บหลายถูกใจหลายนะสมหญิงเอากินๆ
เอ๋ ถูกใจเด้
ๆ อืม เอาม้วนผัก อั่น ผักหยังเกาะ
ข้างนอก
เออ เอาม้วนผักหนอกคำใหญ่ใหญ่ ตุ้ยลาบปลาดุกให้ อั่น ให้หมู่เบิ่งดู เอ้ย กินผักนอกแซ่บหลาย ผักนอกอยู่นี่ก็ต้นใหญ่ใหญ่อ่อนอ่อนเด้อสมหญิง
อีหลีเด้มันก็แซ่บขนาดผักนี่เนี่ยแม่จริงๆอะเวลาที่กินที่กรุงเทพผักเอียงก็ได้กินแครอทเหมือนกัน
อืม อืม
ผักอีตูผักอีน้ำอีนั่นอีนั่น
อืม
ได้กินมันแครอทเหมือนกันแครอท
อืม แครอทอืม
จริงๆรสชาติมันกันเป๊ะเลยอะ
เออ
ไม่ได้อะไรเลยไม่รู้ว่าทำไมเขาใส่อะไรอะ
เออ แล้วผักที่นี่ล่ะ
โหได้โอ้โหมันไม่เอียนดอกดิโอ้ยเราจะแบบว่าว้าวเนาะ
อืม <laughs>
นะผักที่เนี่ยมันก็รสชาติ
อืม โอ้ <chuckles> เอากัดบักเขือนำ กัดบักเขือนำ
อืมไม่กล้า
<laughs> ย้านหนอนบ่ ไม่มี นี่น่ะลูกนี่ลูกอ่อนอ่อนนี่น่ะเบิ่ง
เอามีดสิ เออ
<laughs> เมื่อกี้ลูกออนเหมือนกันนะ
ไม่ อันนั้นเบิ่ง
อ่อนแล้วมันมีรูไงต้องดูว่ามันมีรู
ขออนุญาตดูก่อนนะก่อนที่จะกิน
บักเขือ
จ๊ะ
ไหม
เปราะบักเขือเปราะมันละเข้ากันมากกับลาบปลาดุกนั่นน่ะสมหญิง
เอบ่มีครับ อืม
ตุ้ยคำใหญ่ใหญ่นั่นโอ๊ย
มันไม่ได้ มันไม่ได้ฉีดยาเนาะมันไม่มีหนอน
ฉันกินล่วงหน้าเธอ
อืม
มันธรรมชาติสมหญิงนะ มีหนอนก็ช่างมันเถอะ
แหม
<chuckles>
อย่าเว่า
อืม อย่าเว้า พู้นน่ะ โอ้ย ตุ้ยคำใหญ่ใหญ่
เบอร์อันมันบ่มีหู
เอ
เนี่ยตัวนี้ได้ประกันมัน
อ
อื
พู้นน่ะ
ม
โอ๊ย ขอตัวกินนำแหน่เด้อซั้นน่ะ โอ๊ยอยากน้ำลายไหล
มาเบิ่งแม่เบิ่งให้ดูมันตัวตัว